ผีเสื้อเหล่านี้บางตัวถูกเก็บมา200 ปีที่แล้ว แต่ในวันนี้สีก็ยังแวววาวเหมือนเดิม สีน้ำเงินไม่จางลงเพราะว่ามันไม่ใช่สารสี แต่มันเป็นผลจากการที่แสงสะท้อนออกไปจากอวัยวะของปีก โครงสร้างที่มีปฏิกิริยาพิเศษต่อแสง
Most color.
ในสีส่วนใหญ่เกิดจากวัตถุที่สามารถดูดซับความยาวคลื่นสีบางขนาดได้นะคะ ทั้งสีย้อมและสารสีสามารถดูดซึมความยาวคลื่นสีบางคลื่นได้ แต่ในกรณีของ structural color คุณสามารถผลิตสีจากวัตถุที่มีความโปร่งแสงได้ โดยใช้ผลที่เกิดขึ้นจากการมองเห็น เช่น การเบี่ยงเบนและการรบกวนคลื่นแสง
ในส่วนหนึ่งของการพัฒนาเทคโนโลยีด้านไฟเบอร์ออปติก มาริแอน ลาชกำลังศึกษาว่าสีในโครงสร้างของปีกผีเสื้อทำอะไรกับแสง โดยการฉายแสงเลเซอร์ไปที่เกล็ดจิ๋วๆบนปีกผีเสื้อพร้อมกับจัดมุมการสะท้อนแสง เธอก็สามารถบันทึกระดับความเข้มข้นของสีได้
Sometimes.
บางครั้งการสนองตอบต่อสีของผีเสื้อเหล่านั้นก็น่าสนใจมากค่ะ เพราะเมื่อมองดู เราจะคิดว่าไม่เห็นมีอะไรแปลกเลย แต่ถ้าวางมันให้ถูกมุมเราจะเห็นประกายสีที่เข้มข้น นี่คือลายเซ็นของโครงสร้างของสีค่ะ
โดยการตรวจดูโครงสร้างจิ๋วๆนี้ มารีแอนหวังว่าจะพบวิธีควบคุมพลังของสีและแสงได้
All of the
โครงสร้างทั้งหมดที่เราพบในเกล็ดของผีเสื้อก็คือผลของวิวัฒนาการที่มีมาหลายล้านปีแล้ว ถ้าเราพบรูปแบบที่จะให้ผลที่เหมือนกัน ซึ่งจะนำไปสู่กระบวนการผลิตโดยอาจจะใช้วัสดุเช่นโพลิเมอร์ ก็จะคุ้มค่าการลงทุนอย่างมหาศาล
ออปติกไฟเบอร์ได้จากโพลิเมอร์ ใช้แสงเพื่อส่งข้อมูลทุกด้าน ตั้งแต่การติดต่อระหว่างประเทศ ไปจนถึงโทรทัศน์
The most interesting
สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในเรื่องของความซับซ้อนต่างๆนี้ก็คือการที่จะใช้แสงในทำนองเดียวกัน เช่นการที่เราใช้อิเล็กตรอนในปัจจุบัน
เมื่อมันเข้ามาในบ้านเรา แสงจากไฟเบอร์ออปติกซึ่งบรรจุข้อมูลจะถูกจำกัดโดยโมเด็มของคอมพิวเตอร์ของเรา ดังนั้นความเร็วของแสงจึงถูกลดลงให้เท่ากับความเร็วของอิเล็กทรอนิกส์ โดยการใช้ฟิสิกส์ของ Structural Color ไปสู่ไฟเบอร์ออปติกและสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์โมเด็มก็จะกลายเป็นอดีตไป วิวัฒนาการจะเข้ามาแทนที่ ข้อมูลจะเดินทางโดยสะดวกในอัตราความเร็วของแสง
The way that we
วิธีเปลี่ยนข้อมูลจำนวนมากให้เป็นรหัสลงในออปติกไฟเบอร์ทำได้ด้วยการโยงสีบางสี หรือความยาวคลื่นเข้ากับแต่ละสัญญาณ
แต่ละความยาวคลื่น สีแต่ละสีบรรจุข้อมูลในปริมาณที่แตกต่างกัน ทั้งนี้ไม่รวมอนูจิ๋วๆ ข้อมูลต่างๆทางด้านธุรกิจ สื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัย และการวิจัยจะถูกเปลี่ยนรูปในทันที ดูเผินๆบ้านเรือนในอนาคตอาจจะดูชินตา แต่ด้วยการกดปุ่มชีวิตของเราจะเชื่อมโยงกับโลกภายนอกในทันที
Will be
มันอาจจะเป็นบ้านทั่วๆไปที่มีอยู่ในโลก หรือว่าบ้านแบบเดียวกับเพื่อนบ้านเรา เราเป็นสายพันธุ์ที่หิวข้อมูล เป็นสายพันธุ์ที่อยากรู้อยากเห็น และสิ่งนี้จะทำให้เราได้รู้อะไรมากขึ้น
It will reduce
มันจะลดสิ่งกีดขวางระหว่างมนุษย์ มันจะลดสิ่งกีดขวางระหว่างประเทศระหว่างเมืองต่างๆ
It will be possible to have.
จะมีความเป็นไปได้ที่จะมีการเชื่อมสัญญาณวิดีโอระหว่างทุกจุดในโลกเพียงแค่กดปุ่ม
Now we are.
ตอนนี้เรากำลังใช้คอมพิวเตอร์ ทุกคนสามารถเปลี่ยนวอลเปเปอร์บนโต๊ะที่วางคอมพิวเตอร์ได้ และลองนึกภาพว่าคุณสามารถจะเปลี่ยนวอลเปเปอร์ผนังห้องของคุณได้เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดรูปอะไรก็ได้จากอินเทอร์เน็ตลงบนผนังห้องของคุณ และถ้าวอลเปเปอร์นั้นทำด้วย FabCell เราก็จะสามารถติดรูปที่ต้องการลงบนผนังห้องได้ครับ
สีและเทคโนโลยียังเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดต่อไป จากโครงสร้างของปีกผีเสื้อ ไปจนถึงวิธีการถ่ายภาพแบบโฮโลกราฟี ต่อมาไม่นานก็เกิดภาพยนตร์ระบบสามมิติขึ้น สีทรงพลังแต่ไม่ยั่งยืน แต่ยังสร้างความประหลาดใจให้แก่เรา และเป็นพลังแห่งความฝันของเรา